เห็นว่างานเพลงก็ feedback ดีมากเลยตอนนี้
ครับ
อ๋อต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับ feedback กระแสนะคะกระแสตอบรับต่างๆนะคะซึ่งต้องบอกว่าเราทำงานหนักมากๆนะคะสำหรับอัลบั้มนี้นะคะซึ่งเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตเลยนะคะแล้วก็เรียกว่าเราตั้งใจทุ่มเทมากแล้วก็ พอได้รับกระแสตอบรับที่ดีอย่างนี้เราก็ดีใจแล้วก็ชื่นใจมากๆค่ะก็ต้องขอขอบคุณทั้งแฟนเพลงแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนด้วยค่ะที่ทำให้ มีมาจนถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ
กับฉายา Princess of Dance เป็นยังไงบ้างครับพี่แกรน
โอ้ย
แฟนๆ
Princess of Dance เหรอคะจริงๆเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆคนที่ตั้งฉายาให้นะคะ จริงๆแล้วคือการคิดว่าเราเองก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะคือแต่ว่าได้ยินครั้งแรกเนี่ยดีใจมากนะคะที่ทุกคนให้เกียรติเราขนาดนี้นะคะที่ทุกคนเห็นถึงความสามารถตรงด้านนี้ซึ่งเราก็ พยายามมาตลอดนะคะแล้วก็ดีใจค่ะเพราะว่าเวลาเราทำงานอะไรเราก็ตั้งใจทุ่มเทเกินร้อยอยู่แล้วจริงๆแล้วก็ พอทุกคน ให้การต้อนรับที่ดีอย่างนี้มันก็ดีใจค่ะแล้วก็มันก็ภูมิใจที่เรามาถึงทุกวันนี้ได้เพราะความตั้งใจความพยายามของเราเองจริง
ถึงวันนี้หายเหนื่อยไหมครับ
ๆหายเหนื่อยสุดๆค่ะต้องบอกว่า หายเหนื่อยมากๆนะคะก็คือในช่วงเตรียมงานเนี่ยคือเตรียมงานกันหลายเดือนอยู่พอสมควรนะคะอย่างช่วงแรกเนี่ยมีไม่ลงตัวบ้างในเรื่องของเพลงเรื่องของอะไรต่างๆซึ่งเราก็พยายามปรับนะคะเพราะว่า ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกันกับการที่ชายแล้วก็หญิงมาเจอกันนะคะซึ่งเราก็ต่างแนวต่างสไตล์กันด้วยเราจะทำไงให้มันลงตัวให้เป็นแกรนแล้วก็พี่ฮั่นมากที่สุดอย่างเงี้ยนะคะก็ คุยกับพี่ๆผู้ใหญ่กว่าจะลงตัวก็ใช้เวลาค่ะแล้วก็กว่าจะฝึกซ้อมกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอออกมาแบบนี้เราเองก็ชื่นใจค่ะ
แฟนๆตอบรับดีขนาดนี้จะมีโปรเจกต์คู่กันอะไรอีกไหมครับพี่แกรน
หลายๆคนเชียร์อยากให้มีเป็นเหมือนละครอะไรอย่างเงี้ยนะคะเล่นละครด้วยกัน จริงๆเราก็ต้องรอลุ้นกันค่ะเพราะว่าการเองก็ยังไม่ทราบไม่แน่ใจอะไรเหมือนกันค่ะก็ต้องรอดูกระแสตอบรับอีกทีหนึ่งค่ะ
แสดงว่ามีผู้ใหญ่ยื่นบทยื่นอะไรมาให้ใช่ไหมให้เล่นเล่นคู่กับพี่ฮัน
คือเราเคยมีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันเหมือนว่า เป็นคลาสเรียนการแสดงนะคะเล่นคู่กันอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะยังไม่ถึงกับขั้นว่าเป็นโปรเจกต์ละครหรืออะไรขนาดนั้นแต่ถ้ามีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบทันทีเลยค่ะ
อืม
โอเค